หนึ่งสองสาม ขอโอกาสครูบาอาจารย์คณะแม่ชีแล้วก็ กัลยาณมิตรผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลาย วันนี้ วันศุกร์ เฮ้ยวันพุธ วันพุธที่ยี่สิบสาม เอ้ยเนาะ อ่ะ อ่ะสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก อ่า อ่า เราวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ อ่า วันนี้ก็เหมือนเดิม ทุกเช้าเนาะ อ่าตอนเวลาที่พระชีกำลังพิจารณาอาหาร หลวงตาก็จะพูดค่าเวลา นะ อ่า ทุกวันเนาะ คนเราเกิดมา ไม่มีความความอยากเนี่ย นะ ตัณหาเนาะ ทำให้เราวิ่งแสวงหาไม่จบไม่สิ้น นะ ถ้าลำพังเกิดมา เพื่อจะแค่อาศัยปัจจัยสี่เพื่อดำรงชีวิต อ่ะ อ่ามันก็อยู่ง่าย ที่มันอยู่ยากก็เพราะตัณหา ที่บีบคั้นหัวใจเราเนาะความอยาก อยากนี่ไม่ใช่อยากธรรมดานะอยากไปทุกอย่าง นะ เรียกว่าภวตัณหา และตรงกันข้าม ที่ความไม่อยากมีอยากเป็นก็เป็นทุกข์เรียกว่าวิภวตัณหา นะ เพราะว่าเราไม่เข้าใจเรื่องธรรมชาติไม่เข้าใจเรื่องสัจจะ หมายถึงไม่เข้าใจถึงเรื่องความจริงนั่นแหละสัจจะแปลว่าความจริง ฮะ ไม่เข้าใจความเป็นจริงนะของธรรมชาติ ซึ่งมนุษย์ เราเนี่ย นะ มีความอยาก มากกว่าสัตว์ทั่วไป มากกว่าทุกภพทุกชาติ นะ ก็คือมนุษย์ นะภพนี้ภพนี้ นะ ทำเอาได้ทุกสิ่งทุกอย่างเพราะตัณหา อ่า อยากได้อะไรล่ะอยากได้ทุกอย่าง อยากมีทุกอย่าง
รอแป๊บนึงนะครับหลวงตากำลังกำลังมาครับ แต่ว่าไอ้นี่ก็ยังไม่หลุดครับ
โลก โลกโลก โลก ตื่นหมด อ่ะ ไฟดับ ไมค์ก็ดับไปด้วยเนาะ อ่า เพราะฉะนั้นเมื่อกี้พูดถึงเรื่องไหนล่ะเรื่องตัณหาเนาะ อ่า พูดถึงเรื่องคำความว่าคำคำว่าอยาก คำว่าอยากเรื่องละยากที่สุดหมายถึงตัณหานี่แหละละยากดับยาก อ่ะถมไม่เต็มพูดง่ายๆอ่ะ ไม่มีที่สิ้นสุด อ่ะ ตัณหาทั้งหมดความหมาย อ่ะ ถ้าเราไม่มีอุปาทานอ่ะ ความอยากตัวนี้จะไม่ผสมด้วยกิเลสเมื่อเราหมดอุปาทาน ทำไมเป็นพูดอย่างนั้นล่ะเนาะ ก็พูดได้ เพราะในปฏิจจสมุปบาทเนี่ยเกิดเวทนาเกิดตัณหาเกิดอุปาทาน เกิดภพเกิดชาติชรามรณะ ถ้าตัวตัณถ้าตัวอุปาทานไม่มี เกิดเวทนาเกิดตัณหามันก็ดับลงนะ ความอยาก ของพระอริยเจ้าจึงไม่ประกอบด้วย คำว่าอุปาทาน นะ นั่นแหละเห็นไหม ก็เลยไม่ทุกข์นะ เพราะ อุปาทานขันธาทุกขา อุปาทานขันธ์นี่แหละตัวทุกข์ นะ อุปาทานขันธาทุกขาเนี่ยอุปาทานขันธ์นั่นแหละคือตัวทุกข์ อ่าเพราะฉะนั้นตัวความคิด อ่า อ่าไม่มีเบื้องต้นไม่มีท่ามกลางไม่มีบั้นปลายไม่มีที่สิ้นสุด ความคิดนะ อ่า ความคิดต่างๆอ่าก็จะถูกปรุงแต่ง ไปตามสัญญาลมณ์นะ อ่า เมื่อเกิดเวทนา สัญญาตรงนี้ก็จะเกิดขึ้นคือตัณหา อ่ะ เมื่อเราไม่ปรุง พวกนั้นก็จะตัดขาดก็จะดับลงไปต่อไม่ได้ นะเรียกว่าอุปทานดับ นะเรียกว่าไม่ปรุงนั่นแหละ นะ ถ้าปรุงเมื่อไหร่มันก็เป็นสะพานเชื่อมไปสู่ภพนั้นภพนี้ เหมือนความคิดเกิดขึ้นความคิดดีๆเกิดขึ้นนะ ถ้าเราไม่ปรุงต่อเห็นไหม ภพดีๆก็จะไม่มีเห็นไหม อ่า อ่า ความคิด เกิดขึ้นทางชั่วนะทางอกุศล ถ้าเราไม่ปรุงต่อ ภพ ทางต่ำก็ไม่เกิดขึ้นเห็นไหม นั่นแหละนั่นแหละเขาเรียกว่า อุปทานขันธ์ดับหรือไม่ปรุงนั่นเองนะ เมื่อเราปรุงต่อไปมันก็จะเป็นความคิดไปทางในในในมุมของ ทางกุศลหรือคิดดีก็จะไปติดอยู่ในความดี ก็อยู่ในภพดีนะเห็นไหม อ่าก็จะเป็นภพที่สุขนะไปสวรรค์ไปอะไรนะกลายเป็นภพที่ดีๆนะ ถ้าเราปรุงไปทางต่ำอ่า อ่ามันก็จะเกิดภพที่ไม่ดีเห็นไหมเออการปรุงนี่แหละคือการเกิดภพเห็นไหม อ่า อ่าเพราะฉะนั้นมันคิดดีขึ้นมาก็แค่รู้ไม่ปรุงต่อภพนั้นก็จะดับไปไม่มีภพนะ คิดไม่ดีเราไม่ปรุงต่ออ่าอ่า อ่า มันก็จะดับไปนะเห็นไหมนั่นแหละเราก็จะไม่มีภพ นะเห็นไหมไม่มีชรามรณะ ถ้าเราไม่ปรุงต่อนะนี่เรียกว่า ทำลายวงจรของการเกิด หรือปฏิจจสมุปบาทให้ดับลงโดยถาวรเรียกว่าอรหันตะ เห็นไหม อ่า อ่า อ่าเรียกว่าผู้สิ้นแห่งภพเห็นไหม เพราะฉะนั้น การจะทำลายตัดกระแสการเกิดนี้ ต้องอาศัยสติปัญญา อาศัยสมาธิ เห็นไหม ถ้าไม่มีสมาธิ ก็จะไม่เห็น ก็จะไม่มีกำลัง เข้าไปให้ปัญญาเข้าไปจัดการให้สติปัญญาเข้าไปจัดการ ระบบนี้นะ เพราะฉะนั้นการเกิดชนิดนี้เรียกว่านาม ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลเรียกว่าอริยะ ผู้ดับซึ่งเหตุคืออุปาทานแล้วนะ นั่นแหละเขาเรียกว่าสิ้นสุดแห่งการแสวงหา สิ้นสุดแห่งภพ นี่ นี่พระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้ เพราะฉะนั้นการจะลบการจะละ ปัญญารับสติให้สติปัญญามีความเฉียบแหลมไวรวดเร็ว ย่อมอาศัยสมถะคืออานาปานสติ อาศัย ลมเข้าลมออก นี่นี่นี่เห็นไหม เมื่ออาศัย สมถะก็คือลมหายใจเข้าออก สตินี้ก็จะกลายเป็นสัมปชัญญะเป็นปัญญารู้สึกตัว อยู่ตลอดเวลาเห็นรู้ทัน นี่ นะ นั่นแหละสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในจิตในใจหรือความคิดปรุงแต่ง ก็จะขาดสะบั้นลง นะ สิ้นแห่งความสงสัย ในภพในชาติต่างๆโดยสิ้นเลยสิ้นเชิงเนาะ นะ นี่คือ เรียกว่าผู้มีสติผู้มีปัญญา นะ เพราะฉะนั้น อ่า อ่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนอื่นเลยขึ้นอยู่กับสติปัญญาเราผู้ใดเห็นโทษเห็นภัยของความคิดปรุงแต่งผู้นั้นแหละเรียกว่าผู้เห็นเหตุของทุกข์นะผู้เห็นธรรมนั่นเองเนาะ อ่า เราต้องรู้จักนะเราถูกตามกิเลสหรือตามใจตัวเองมานานนะ อ่า เราถึงได้สร้างมโนกรรมวจีกรรมกายกรรมขึ้นมาเนาะเพราะมโนกรรมเป็นตัวเหตุคือความคิดปรุงแต่งนี่เองนะ เพราะฉะนั้น ความคิดนี่แหละเป็นตัวเชื่อมตัวปรุงนี่แหละเป็นตัวเชื่อมภพชาติ ต่างๆเพราะฉะนั้นจักรวาลถึงรวมอยู่กับความคิดเรานี่แหละคือจักรวาล นะ ความคิดนี่แหละสร้างทุกสิ่งทุกอย่างเชื่อมนำไปต่อ แห่งการสร้างทุกสิ่งทุกอย่างขึ้น หรือเรียกว่าจักรวาลในใจเรานี่แหละนะ อ่า อ่ามันไม่มีที่สิ้นสุดหรอกความคิดนี่ใช่ไหมมันสร้างจักรวาลนะไม่จบไม่สิ้นนะ เพราะฉะนั้นนะผู้ใดเห็นโทษของความคิดนะผู้นั้นแหละคือผู้ไม่ประมาทนะ เราจะเห็นว่ามันคิดอยู่ตลอดเวลา นะไม่ว่าจะคิดในแง่ไหนก็ตามนั่นคือความคิดเห็นมันเป็นเพียงความคิดไม่ใช่ความจริงนะ อ่า อ่า
หลวงตาครับคำถามจากคุณสุพัฒน์ คนทำแท้งต้องแก้กรรมแบบไหนครับหลวงตา
แก้ในปัจจุบันนี่แหละแก้ด้วยอานาปานสติ การแก้กรรมนะเราจะลืมได้ไหมล่ะ ฮะลืมสัญญาไอ้ที่เราทำได้ไหม นี่คือการแก้กรรมแก้ในปัจจุบันนี่เลยฮะ อ่าไม่ต้องไปสนใจเรื่องกรรมเลย แก้ในปัจจุบันเนี่ยมีสติอยู่ในลมหายใจนี่แหละคือการตัดกระแสแห่งกรรมทุกอย่างนะ อานาปานสตินี่แหละเป็นอาวุธอย่างดีเลยอ่าเป็นสุดยอดแห่งสตราวุธที่จะปราบกิเลสปราบภพปราบชาตินะอานาปานสติสมาธินี่แหละนี่คือการแก้กรรมทุกสิ่งทุกอย่างจบลงที่นี่จบลงที่อานาปานสตินะ
หลวงตาครับ คอมเมนต์มาทาง YouTube บอกว่าตอนแรกเขาจะมาบวชทีนี้ เขาว่าเขาไปรู้มาว่า สัญญาคือกรรม เขาจะไม่ปฏิบัติอานาปานสติเพราะเขาเข้าใจว่าเขาจะไปดับกรรมแล้วเขาบอกว่า อานาปานสติมันแค่หลบทุกข์ เขารู้แล้วว่ากรรมคือสัญญาครับเขาก็พิมพ์มาว่าอยากให้หลวงตามาอ่าน
อ๋อ อ๋อ
ครับผมก็เลย
อ่าดีแล้วนะ เพราะว่า ทำไมหลวงตาถึงบอกว่า อ่าสัญญาคือความจำนี่แหละความจำความหมายรู้ นะ อ่านี่แหละคือตัวเราลืมไม่ได้ ไม่ว่าสัญญาเก่าหรืออนุสัยหรือสัญญาปัจจุบันที่เราสร้างมาตั้งแต่เมื่อวานนี้เลยไปถึงตอนเกิดขึ้นมาจะรู้ความเนาะ เราจะจำได้หมดเห็นไหมไม่เคยลืมนะนั่นแหละคือกรรมนะ อ่าเพราะฉะนั้นอ่า ขอให้ฝึก อ่า อานาปานสตินี่แหละนะ ถ้างั้นก็คงเข้าไปดับสัญญาตัวนี้ไม่ได้เข้าไปแก้ไขไม่ได้ เพราะว่าต้องอาศัยสมถะและวิปัสสนาในตัวเดียวกันเพราะงั้นทางสายอื่นไม่มีนอกจากศีลสมาธิปัญญาเห็นไหมหรือมรรค อ่าที่เรียกว่าอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาเพราะฉะนั้นต้องอาศัยสติที่มีกำลังมหาศาลเลยเรียกว่ามหาสติมันก็หมดไปแล้วแหละปัญหานะ อ่าเพราะฉะนั้นอ่าจะอยู่ที่ไหนก็ได้เนาะ อ่าบวชไม่บวชไม่สำคัญนะอ่าแต่ที่สำคัญมันก็ต้องบวชแล้วแหละนะอ่าเพราะถ้าไม่บวชแล้วมันก็จะกังวลไม่มีเวลาไปหากินเดี๋ยวก็โน่นนี่เดี๋ยวก็ดึงออกไปข้างนอกหมดขนาดมาบวชมันก็ยังเป็นข้าศึกอยู่นะไอ้ความคิดเนี่ยนะ นะ
หลวงตาครับจากไลฟ์สดครับ คุณทิธาลีกราบนมัสการหลวงตาดูลมแล้วเกิด สภาวะร้อนในตัวอาการแบบนี้เป็นอะไรคะจากฝ้ายค่ะ
อ๋อตัวนี้หลวงตาเรียกว่าเผากรรมนะ มันจะร้อนมากโดยเฉพาะฝึกอานาปาเนี่ยจะร้อนภายในร้อนในหัวใจเนี่ยร้อนภายในกายเราเนี่ยนะ อ่า ร้อนมากปวดหัวมากนะยิ่งเราเพ่งจ้องเข้าไปเท่าไหร่ดูอารมณ์เข้าไปเท่าไหร่ร่างกายเรานี่ผิดปกติบางทีร้อนบางทีหนาวนะบางทีเนี่ยโอ้ยลมร้อนนะจนกว่าเราจะชำนิชำนาญเชี่ยวชาญในลม งั้นอานาปานสติสิบหกชั้นนะเราต้องเรียนรู้ว่าลมต่างๆนะที่เราหายใจอยู่นี้ไม่ว่าลมละเอียดลมสั้นลมยาวลักษณะมันเป็นยังไงร่างกายเราเป็นยังไงนะก็ขอให้พวกเราตั้งตั้งใจเรียนรู้มันปรับได้หมดแหละนะ อ่า วันนี้ก็
ได้อีกคำถามครับ
อ่าเอา
จากคุณบุญเงินไอศครีมกะทิสดถามมาผมมีลูกชายสองคนบวชพร้อมกันได้ไหมครับ
ได้นะบวชได้ บวชสามคนทั้งพ่อมันก็ได้นะ อืมก็อยากให้บวชนะ ไม่อยากบวชไม่ได้ใครห้ามนะถ้าไม่ทำผิดกฎหมายก็บวชได้นั่นแหละ นะ อ่า อ่าวันนี้ก็ขออนุโมทนาเพื่อสาธุการครับอ่าอ่า ญาติธรรมต่างๆที่สนับสนุนวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ของพวกเราเนาะอ่า ขออนุโมทนาสาธุการด้วยธรรมรับพร ยะถาวะริวหาปูราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตรินังเปตนังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตัง ตุมหังคิปเมวะชมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปา ยันโดมนรโสยถามณิโชติระโสยถา อภิวาทนาสีริสะนิจังมุทาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พลังสาธุ